สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศป่าอ้อย แต่ว่าตรงนี้มีอะไรให้ชมครับนี่ โอ้ ซุปเปอร์บิ๊กครับผมนันทวันภาพยนตร์ ช่วงกำลังตั้งจอครับผมช่วงนี้ช่วงเย็น วันนี้จะเป็นจอใหญ่ครับเพราะกลางทุ่งนากันเลยทีเดียว
นี่มันไหนขายของกินบ้างวะ
นี่เป็นหน่วย จะเป็นD955ครับผม D955 ครับผม ขนาดนี้น่าจะเป็นจอขนาด 26 เมตรครับ โอ้คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง แล่นเล่นแล้วครับนี่ซ้ำนี่ สวยงามครับผม สวยงามสวยงามพี่น้องโอ้ยเป็นบรรยากาศที่แบบ สุดยอดดีๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งของใหญ่ครับผมซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์